ไปไป
มันเหมือนตายอ่ะ
ไม่ตายมันไม่ตาย
น้ำสาด
จะตายนะ
บอกแค่น้ำสาดฟังเสียงไหมน่ะ
นี่นะครับ วิธีการ
ก็ไม่เอามาใส่ไว้ก่อนเอาน้ำสาด
งูอะไรก็ไม่รู้ครับ ไปตรงแบบ
ไว้ก็น้ำกินน้ำกินเรา
ผมไม่รู้ว่างูอะไรนะครับ
ไม่มันเฉยนะ
นิ่งมากเลยอ่ะ
ตายแล้วมันจ้องอยู่นะ
เออไม่หนีงูอะไรรู้น่ะ
จ้องอะไรไม่รู้
เปิดเปิดเพลงหมดหรือเปล่าน่ะ
สุดแล้ว
ไป
เนี่ยวางข้าวเขาหน่อย
<laughs> เอ้ย ไปยี่ ตายไม่เฉยนักเนี่ย น้ำก็เบาเกิน ตายหามัน อาบน้ำ อาบน้ำให้มันเฉยเลย
ไม่ไป
เอาขันมา เอาขันมา
มันจ้องพี่โก้
งูยางน่ะไปกลัวมา
แต่งูยางได้ไง งูยางมันจะเป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่งูยางย่าสีมันสดกว่ามันมีเกล็ดแบบ นะ
ไป
มันไม่ใช่งูยาง
ไปแล้วเออเออเออ มาทางนี้เขาไปทางนู้น
โอ้ยท่าเลื้อยเหมือนไอ้นั่นเลยว่ะ งูทะเลทราย ไป
มาทางไหนไปทางนั้น โอ้เดี๋ยวเขาไปตรงนั้น
เข้าไปในป่าแล้ว
พ่องูบ้าน